คราวนี้เรามาเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของนักกีฬาไทยนะครับ
ครับ
ก็เมื่อวานนี้ครับในส่วนของแซนดี้นิโคลัสสตูวิคครับ
ครับ
นักแข่งรถยนต์ทางเรียบดาวรุ่งของไทยนี่หลายๆคนก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่นะครับเมื่อวานครับก็เดินทางมาที่ฝ่ายข่าวกีฬาของททบ 5 นะครับเพื่อที่จะเยี่ยมทีมข่าวกีฬาแล้วก็ถือโอกาสขอบคุณนะครับที่ให้การสนับสนุนในการเผยแพร่ข่าวสารนะครับของแซนดี้มาโดยตลอด ซึ่งฤดูกาลนี้ครับแซนดี้ก็ลงแข่งขันไปแล้วนะครับ2สนามแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทีเดียวนะครับคว้าแชมป์ในเลสที่
ใช่ครับ
2 ของสนามแรกที่ประเทศโปรตุเกสมา แล้วก็คะแนนสะสมแล้วก็ยังนำเป็นอันดับที่ 1 ส่วนสนามต่อไปครับก็จะไปแข่งขันที่ประเทศเยอรมันในช่วงสุดสัปดาห์นี้แล้วก็แน่นอนครับตั้งเป้าว่าจะคว้าแชมป์สนามนี้ต่อไปด้วย
ใช่ครับ การแข่งขัน European Formula 3 Open นี่จะแข่งขันทั้งหมด 8 สนามด้วยกันนะครับผ่านไป
ครับ
2 สนามที่ฝรั่งเศสกับโปรตุเกสที่นูบกริงนี่จะเป็นสนามที่ 3 ก็จะแข่งขันกันต่อเนื่องไปจนจบฤดูกาลประมาณเดือนตุลาคมนู่นก็ถือว่ามีลุ้นที่จะคว้าแชมป์นะครับซึ่งก็จะเป็นบันไดที่จะก้าวไปสู่ระดับสูงกว่านี้ไปจนถึง F1 ต่อไปกันละกัน
ก็จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยมีโอกาสที่จะอยู่ในประเทศไทยสักเท่าไหร่
ใช่ครับ
<laughs> นะครับก็ต้องเดินทางไป
เป็นกำลังใจกันต่อไปกันละกัน
แข่งขันตามสนามต่างๆนะครับ
ครับ